สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่มีโอกาสรู้ตัวติดโควิดเห็นแล้วสลดใจวินจักรยานยนต์คุกเข่าคว่ำหน้าสิ้นใจบนฟุตบาทวันที่ 26 กรกฎาคมสมาชิก Facebook ชื่ออาทิกิจได้โพสต์ภาพสุดสลดหลังพบวินจักรยานยนต์รับจ้างนั่งคุกเข่าคว่ำหน้าเสียชีวิตบนฟุตบาทริมถนนโดยได้ระบุข้อความว่าเศร้าใจจังประเทศไทยต้องมีคนมาเสียชีวิตข้างถนนแบบนี้สงสารพี่วินมอเตอร์ไซค์เลยต้องมาเสียชีวิตท่าแบบนี้พลิกตัวขึ้นมาก็แข็งท่านี้เลยไว้อาลัยแก่พี่วินมอเตอร์ไซค์สิ่งที่น่ากลัวของการจากลาคือมันไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะมาเมื่อไหร่กรุณาให้เกียรติญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับจากนั้นได้มีหญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์ระบุว่าผู้เสียชีวิตเป็นลุงของตนเองลุงมีอาชีพขับวินจักรยานยนต์มีโรคประจำตัวอยู่แล้วลุงป่วยแต่ลุงไม่คิดว่าตนเองจะติดโควิดลุงหยุดงานไปหลายวันพอไม่มีรายได้จึงกลับตัดสินใจออกมาทำงานลุงไม่คิดว่าตนเองจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้ลุงไม่มีโอกาสรู้ด้วยซ้ำว่าตนเองติดเชื้อโควิดแต่คนในครอบครัวรู้พร้อมกันหลังจากผลชันสูตรนอกจากนี้เธอยังพูดถึงคอมเมนต์ที่ต่อว่าลุงของเธอว่ารู้ว่าป่วยยังจะออกมาอีกและอาจจะแพร่เชื้อให้คนอื่นซึ่งเธอระบุว่ามีใครบ้างอยากมานอนตายข้างถนนเพราะเขาไม่รู้ไงว่าติดถ้ารู้ก็ไปรักษาแล้วถ้ารัฐบาลมีการบริหารจัดการที่ดีให้ประชาชนกักตัวอยู่ที่บ้านมีข้าวให้กินมีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านประชาชนเข้าถึงการตรวจอย่างครอบคลุมได้รับการรักษาอย่างทั่วถึงมีวัคซีนดีๆคงไม่มีใครออกมาตายแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ